สวัสดีครับ อยู่กับผมรินอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง The Valet ปี 2022 เป็นเรื่องราวของอันโตนิโอ ชายวัยกลางคน ซึ่งทำอาชีพเป็นพนักงานรับจอดรถในร้านอาหารหรู ได้ขับรถสปอร์ตไปจอดเอาไว้ก่อนจะปั่นจักรยานไปตามถนนเล็กๆ ที่คนไม่พลุกพล่านมาก และผ่านไปยังเวทีสุนทรพจน์ที่จัดขึ้นโดยวินเซนต์ผู้พัฒนาเมือง และแคทเธอรีน ภรรยาของเขา ไม่นานอันโตนิโอก็ไปรับมาโก้ลูกชายของเขากลับจากโรงเรียน แต่เมื่อกลับถึงห้องก็พบว่าคุณคิม ซึ่งเป็นเจ้าของห้องเช่าเพิ่งเดินออกมาจากห้องของเขา และบอกว่าเพิ่งซ่อมห้องน้ำเสร็จ อันโตนิโอจึงเข้าไปเคลียร์กับเซซิเลีย แม่ของเขา เรื่องที่เรียกคุณคิมมาซ่อมห้องบ่อยเกินไป และในที่สุดเธอก็สารภาพว่ากำลังเดทกับคุณคิมอยู่ทำให้อันโตนิโอประหลาดใจมากขณะเดียวกันโอลิเวียซึ่งเป็นนักแสดงสาวสวยก็ถ่ายหนังอยู่ หลังถ่ายทำเสร็จอแมนดาซึ่งเป็นผู้จัดการของเธอก็ช่วยทบทวนตารางงานให้ แต่โอลิเวียกลับบอกให้ยกเลิกทุกอย่างไป เพราะเธอมีธุระต่อ เมื่อออกจากกองถ่ายโอลิเวียก็สวมหมวกและเสื้อฮู้ดขับรถเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อพบกับวินเซนต์คนรักของเธอ ในขณะเดียวกันอันโตนิโอก็อยู่ที่บ้านและทำอาหารกับคลาร่าน้องสาวของเขาและเบนนี่ซึ่งเป็นน้องเขย ในตอนนั้นเบนนี่พยายามให้เขาคบกับใครสักคน แต่อันโตนิโอก็บอกว่าเขายังรักภรรยาเก่าอยู่ ทันใดนั้นเองอิซาเบล อดีตภรรยาของเขาก็มาหาที่ห้องพอดี เพื่อจะมารับลูกชายกลับไป เขาเห็นสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดของเธอจึงขอคุยด้วยทำให้รู้ว่าลูกชายของพวกเขาต้องหยุดเรียนชั่วคราว เพราะอิซาเบลไม่สามารถกู้เงินได้จนกว่าจะคืนเงินเป็นจำนวน 12,850 ดอลลาร์ก่อน เมื่อได้ยินอย่างนั้น อันโตนิโอก็เสนอว่าเขาจะหางานเสริมมาเพื่อช่วยเธอ แต่อิซาเบลก็ปฏิเสธ เพราะรู้ว่าเขาทำอย่างนั้น เพราะอยากขอคืนดี ก่อนจะเปิดเผยว่าเธอกำลังคบอยู่กับชายอื่นแล้ว ขณะเดียวกัน ทางด้านวินเซนต์ที่กำลังใช้เวลาอยู่กับโอลิเวียที่โรงแรมนั้น ก็ถูกภรรยาโทรตามทำให้โอลิเวียโกรธมาก และอยากจะกลับทันที แม้วินเซนต์จะพยายามรั้งเธอไว้ แต่โอลิเวียก็บอกว่าเธอต้องรักษาภาพลักษณ์เพราะเธอเป็นเจ้าของบริษัทหนังที่เน้นการเล่าเรื่องของผู้หญิง โดยเฉพาะจึงไม่อยากตกเป็นข่าวเรื่องคบชู้ วินเซนต์จึงสัญญาว่าจะหาจังหวะที่เหมาะสมในการหย่ากับภรรยาให้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นโอลิเวียก็รีบเดินออกจากห้องและจองรถให้มารับหน้าโรงแรมทันที ซึ่งวินเซนต์ก็รีบแต่งตัวและตามเธอไปทางด้านอันโตนิโอนั้นกำลังปั่นจักรยานกลับจากซื้อยาให้แม่ ก็เห็นป้ายโฆษณาที่มีหน้าของรอนนี่นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่อิซาเบลกำลังคบอยู่ด้วยทำให้เขาเสียสมาธิจนปั่นจักรยานไปชนเข้ากับรถที่โอลิเวียจ้างมา ซึ่งมีปาปารัสซี่คนหนึ่งสามารถเก็บภาพช่วงเวลานั้นไว้ได้พอดี วันรุ่งขึ้น อันโตนิโอนำจักรยานไปที่ร้านของนาตาลี และได้รู้ข่าวว่ามีนักพัฒนาซอฟต์แวร์กำลังจะมาซื้อตึกแถวนี้ไปหมด และธุรกิจในละแวกนี้อาจจะถูกไล่ออก เธอจึงจะเข้าร่วมการประชุมสภาเทศบาลเมืองในอีก 2-3 วันข้างหน้า เพื่อหยุดเรื่องนี้ไว้ ขณะเดียวกัน โอลิเวียก็เห็นข่าวของเธอและวินเซนต์ทำให้เธอกังวลมาก เพราะหนังเรื่องใหม่ของเธอใกล้จะออกฉายแล้ว ส่วนแคทเธอรีนเมื่อได้เห็นข่าวก็เรียกสามีมาคุยทันที ซึ่งวินเซนต์ปฏิเสธเรื่องที่เขาคบกับโอลิเวีย และอ้างว่าโอลิเวียอยู่กับชายอีกคนในภาพ ซึ่งก็คืออันโตนิโอนั่นเอง หลังจากนั้นวินเซนต์ก็ระบายกับดาเนียลซึ่งเป็นทนายความของเขาว่าเขาไม่สามารถทำให้ภรรยาเชื่อใจได้เลย จึงกลัวว่าภรรยาจะฟ้องหย่าเขาและเอาทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงบริษัทเขาไปด้วย ดาเนียลจึงแนะนำให้เขาตามตัวอันโตนิโอและให้เขาแกล้งคบกับโอลิเวียซะ แคทเธอรีนจะได้วางใจ จากนั้นไม่นาน ดาเนียลก็ได้พบกับอันโตนิโอและบอกแผนทั้งหมดให้เขารู้ พร้อมเสนอว่าจะให้เงินตามที่เขาต้องการ เมื่อวินเซนต์ได้คุยกับอันโตนิโอก็แปลกใจที่เขาขอเงินในจำนวน 12,850 ดอลลาร์พอดีเป๊ะ และเมื่อไปคุยกับโอลิเวีย เธอก็ตกลงกับแผนการนี้อย่างรวดเร็ว เพื่อจะช่วยรักษาชื่อเสียงของเธอเอาไว้ จากนั้นไม่นาน ดาเนียลก็เตือนโอลิเวียว่าสเต็กแมนนักสืบของแคทเธอรีนกำลังสะกดรอยตามเธอขณะขับรถ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ได้จ้างนักสืบ ที่ชื่อว่าคาปัวเฝ้าดูสเต็กแมนอยู่เช่นเดียวกัน โอลิเวียจึงมุ่งหน้าไปยังที่ทำงานของอันโตนิโอและพาเขาออกมาข้างนอก ขณะที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันตามลำพังบนรถ โอลิเวียก็ขอโทษอันโตนิโอที่ต้องพาเขามายุ่งกับเรื่องแบบนี้ จนในที่สุดโอลิเวียก็พาเขามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยปาปารัสซี่จำนวนมากทำให้อันโตนิโอรู้สึกอึดอัดไม่น้อย ระหว่างทานอาหาร โอลิเวียก็บอกกับอันโตนิโอว่าจะพาเขาไปออกเดทเพื่อดูหนังรอบสื่อด้วยกัน ซึ่งมันจะช่วยหยุดข่าวลือระหว่างเธอกับวินเซนต์ได้ด้วย และขอให้อันโตนิโอโกนหนวดของเขาก่อนไปออกงาน เมื่อเขากลับไปทำงาน ก็ถูกเพื่อนร่วมงานรุมถามเกี่ยวกับข่าวของเขาและโอลิเวีย รวมถึงอลิซาเบลที่เห็นข่าวก็เอาไปถามกับลูกชายเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านของแคทเธอรีนนั้นก็ได้โทรไปขอโทษวินเซนต์ที่เข้าใจเขาผิดไป แม้ว่าเธอยังไม่มั่นใจ 100% ก็ตาม เมื่อถึงวันฉายหนังรอบสื่อได้มีรถลิมูซีนไปรับอันโตนิโอถึงหน้าบ้าน เขาได้โกนหนวดเรียบร้อย แม้จะค่อนข้างกังวลกับการอยู่ต่อหน้าสื่อมากก็ตาม ไม่นานเขาก็ได้ดูหนังกับโอลิเวีย และรู้สึกประทับใจการแสดงของเธอมากๆ หลังจากหนังจบ ทั้งคู่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้ และเจอกับวินเซนต์พร้อมภรรยา แคทเธอรีนได้ถามโอลิเวียว่าพบกับอันโตนิโอได้ยังไง โอลิเวียเลยเริ่มแต่งเรื่องขึ้นมาว่าเขาช่วยเหลือเธอเรื่องรถ ขณะเดียวกันข้างนอกงาน คาปัวได้ทักทายสเต็กแมนที่อยู่ในรถเพื่อแอบติดตั้งเครื่องดักฟังไว้ เมื่อโอลิเวียเข้าห้องน้ำวินเซนต์ก็เข้าไปบอกโอลิเวียว่าเขายังรักเธออยู่ แต่โอลิเวียไม่ได้อยากใกล้ชิดกับเขาอีกต่อไปแล้ว ส่วนทางด้านแคทเธอรีนนั้นได้เข้าไปหาอันโตนิโอเพื่อให้เขาพูดความจริงแลกกับเงิน 100,000 ดอลลาร์ เพราะเธอคิดว่านักแสดงดังอย่างโอลิเวียไม่มีทางมาคบกับพนักงานจอดรถอย่างเขาแน่นอน อันโตนิโอได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจที่โดนดูถูกเลยปฏิเสธเงินไปพร้อมบอกว่าโอลิเวียไม่ได้มองคนที่เปลือกนอกอย่างที่แคทเธอรีนคิดจากนั้นเขาก็ออกจากงานไปและพบว่าโอลิเวียเมาอยู่ตรงบันไดเธอบอกว่าอยากกลับบ้านแต่ก็ไม่อยากนั่งรถลิมูซีนเพราะอยากหลีกเลี่ยงปาปารัสซี่อันโตนิโอจึงประคองเธอไปทางหลังร้านและให้เพื่อนร่วมงานของเขาอย่างรูดี้และฮาเวียช่วยพาเธอไปส่งที่บ้านแต่โอลิเวียก็หมดสติไปโดยไม่ได้บอกที่อยู่บ้านไว้อันโตนิโอจึงตัดสินใจพาเธอไปที่บ้านของเขาแทน เช้าวันรุ่งขึ้นโอลิเวียก็ตื่นมาในห้องของอันโตนิโอซึ่งเขายืนยันว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคนเลยจากนั้นทั้งคู่ก็ตกใจเมื่อออกไปนอกห้องแล้วเห็นว่าครอบครัวของอันโตนิโอรวมถึงคุณคิมกำลังรอพบเจอโอลิเวียอยู่พวกเขาพยายามหลบเลี่ยงแต่คลาร่ากับเบนนี่ก็ชวนให้โอลิเวียลองชิมอาหารที่พวกเขาทำและเมื่อได้ลองเธอก็รู้สึกชอบอาหารจานนี้มากก่อนจะรู้ว่าครอบครัวของพวกเขาจะมารวมตัวกันในวันอาทิตย์ซึ่งครอบครัวของเธอไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยขณะนั้นโอลิเวียจึงรู้สึกว่าเธอเป็นที่รักของญาติอันโตนิโอมากไม่นานอิซาเบลและมาโก้ก็แวะเข้ามาแต่เมื่ออิซาเบลเห็นว่าโอลิเวียอยู่ที่นั่นเธอก็เดินจากไปทำให้อันโตนิโอรู้สึกกังวลจนหลบไปนั่งคนเดียวในห้องนอนโอลิเวียจึงตามเข้าไปคุยด้วยจนได้รู้ว่าอันโตนิโอกำลังพยายามคืนดีกับภรรยาเก่าแต่ตอนนี้ก็คงไม่มีสิทธิ์แล้วทันใดนั้นเขาได้รับข้อความจากอิซาเบลเรื่องการเซ็นชื่อในแบบฟอร์มแต่โอลิเวียคิดว่าอิซาเบลคงอยากจะคุยกับเขาเหมือนกันเมื่ออันโตนิโอออกไปก็ได้ยินอิซาเบลระบายเรื่องความรู้สึกของเธอที่เห็นเขามีรักใหม่แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักและเดินออกไปเมื่ออันโตนิโอกลับเข้าบ้านก็เห็นว่าลูกชายกำลังชวนโอลิเวียไปดูการแสดงของเขาที่โรงเรียนแต่หลังจากนั้นไม่นานผู้จัดการของโอลิเวียก็โทรเพื่อมาบอกว่ามารับเธอแล้วเธอจึงได้ถ่ายรูปร่วมกับครอบครัวของอันโตนิโอก่อนกลับ ระหว่างเดินไปส่งเธออันโตนิโอก็ขอโทษเรื่องครอบครัวของเขาแต่โอลิเวียก็บอกว่าเธอชอบบรรยากาศนั้นระหว่างนี้สเต็กแมนก็ได้โทรไปรายงานกับแคทเธอรีนว่าโอลิเวียใช้เวลาทั้งคืนกับอันโตนิโอทำให้แคทเธอรีนเชื่อว่าทั้งสองคนกำลังคบกันอยู่จริงซึ่งระหว่างนั้นคาปัวก็กำลังนั่งฟังอยู่และโทรแจ้งให้วินเซนต์รู้ว่าแคทเธอรีนเลิกจ้างนักสืบแล้วแต่เมื่อวินเซนต์ได้รู้ว่าโอลิเวียยังอยู่กับอันโตนิโอทั้งคืนเขาก็โกรธมากและใช้ให้คาปัวจ้างนักสืบตามสองคนนั้นต่อซึ่งเขาก็ได้ไปจ้างสเต็กแมนมาทำงานนั้น ต่อมาโอลิเวียได้โทรไปหาผู้จัดการและฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเธอเพื่อมาฉลองความสำเร็จของภาพยนตร์ของเธอแต่ทั้งคู่ก็ยุ่งอยู่กับครอบครัวโอลิเวียจึงโทรหาวินเซนต์แทนแต่ระหว่างคุยกันเขาก็ถูกภรรยาเรียกพอดีจึงต้องวางสายเมื่อรู้สึกโดดเดี่ยวนักแสดงสาวเลยแอบปลอมตัวเข้าไปดูการแสดงของมาโก้หลังจากจบการแสดงครอบครัวของอันโตนิโอ ก็ได้พากันไปฉลองที่ร้านอาหาร จากนั้นไม่นานอิซาเบลได้ดักอันโตนิโอหน้าห้องน้ำเพื่อจะขอคุยเป็นการส่วนตัว เธอได้ขอให้เขากลับมาคืนดี ซึ่งอันโตนิโอไม่ปฏิเสธ พร้อมเล่าเรื่องที่เขาคบกับโอลิเวียแบบหลอกๆ ให้อิซาเบลฟัง แต่ทันใดนั้นรอนนี่ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเธอก็เรียกพอดี เธอจึงรีบกลับไปหาแฟนของเธอ นอกจากเขาจะดีใจกับเรื่องรักแล้ว เขายังได้ยินเบนนี่บอกว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นผู้จัดการอีกด้วย จากนั้นไม่นานโอลิเวียก็บอกว่าจะกลับบ้าน เขาจึงเดินออกไปส่งเธอเพื่อให้นักสืบเห็นตอนที่ทั้งสองออกมาด้วยกัน ก่อนจะพาเธอซ้อนจักรยานไปตามซอยแคบๆ เพื่อไม่ให้นักสืบตามทัน สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เดินเล่นกันที่ริมน้ำ โอลิเวียรู้สึกดีและผ่อนคลายที่เธอเป็นเหมือนคนไร้ตัวตนที่นี่ ระหว่างที่ทั้งคู่เดินช้อปปิ้งด้วยกัน อันโตนิโอก็เล่าว่าร้านค้าต่างๆ อาจจะต้องปิดตัวลง เพราะมีคนมาซื้อตึกไป พร้อมอย่างเล่าว่าเขาทำงานมากมาย เพื่อส่งน้องสาวเรียนจนโตมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในตอนนี้ แต่เมื่อถึงที่รถของโอลิเวียแล้ว เธอยังอยากที่จะอยู่กับเขาต่อ จึงขอค้างคืนที่บ้านของเขา ซึ่งอันโตนิโอก็ไม่ปฏิเสธ เมื่อกลับถึงบ้านอันโตนิโอก็เห็นว่าแม่ของเขานั่งสูบบุหรี่อยู่ริมหน้าต่าง เธอบอกว่าเธอแค่เฝ้าดูนักสืบเท่านั้นทำให้โอลิเวียและอันโตนิโอรู้ตัวว่ามีนักสืบมาเช่าห้องอยู่ฝั่งตรงข้าม โอลิเวียรู้ว่าเป็นฝีมือของวินเซนต์ที่ทำไปเพราะหึงหวงเธอ เธอจึงตัดสินใจแกล้งทำเป็นมีอะไรกับอันโตนิโอโดยตั้งใจให้นักสืบเห็นและถ่ายรูปเอาไว้ ก่อนนอนคืนนั้นทั้งคู่ได้เปิดใจพูดคุยกัน จนรู้ว่าพวกเขาเริ่มมีใจให้กันและกันเสียแล้ว วันรุ่งขึ้น อันโตนิโอตื่นขึ้นมาพร้อมข้อความที่อิซาเบลเรียกเขาไปเจอ เขาหวังว่าเธอจะกลับมาคืนดีกับเขา แต่แล้วก็ผิดหวัง อิซาเบลแค่อยากทำเรื่องหย่าให้เรียบร้อยเท่านั้น เพราะเธอไม่พอใจที่เขาปฏิเสธเงินแสนดอลลาร์ไป และอยากอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า จากนั้นอันโตนิโอก็กลับถึงบ้าน และบอกเธอเรื่องอิซาเบล แต่เมื่อเธอพยายามปลอบ เขาก็พาลไปโกรธใส่แทน เพราะโอลิเวียมีสิทธิ์ที่จะนอนกับใครก็ได้ แต่กลับเลือกนอนกับคนที่แต่งงานแล้ว เธอจึงแก้ตัวว่าเธอไม่รู้เรื่องที่วินเซนต์แต่งงานแล้ว แต่อันโตนิโอก็ไม่ฟัง พร้อมบอกว่าถ้าแผนการทุกอย่างจบลงแล้ว เขาจะทำเป็นมองไม่เห็นเธออีก และขณะที่ทั้งสองออกจากบ้าน เขาก็พบกับเหล่าปาปารัสซี่ที่รออยู่พอดี อันโตนิโอเลยใช้โอกาสนี้ในการประกาศจบความสัมพันธ์ และเมื่อเขาออกจากบ้าน ก็พบว่าจักรยานโดนขโมยก่อนจะเจอกับวินเซนต์ที่พุ่งมาทำร้าย พร้อมขู่ว่าจะไม่ให้เงินเขา เพราะคิดว่าเขานอนกับโอลิเวียจริงๆ หลังได้เห็นภาพที่นักสืบได้ส่งมา เมื่อเรื่องทุกอย่างได้จบลง อันโตนิโอก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ พร้อมสารภาพกับเพื่อนร่วมงานว่าทุกอย่างเป็นแค่เรื่องหลอกลวง แต่ทันใดนั้นเขาก็แปลกใจที่จู่ๆดาเนียลไปเจอเขาพร้อมยื่นเช็คให้จำนวน 25,000 ดอลลาร์ อันโตนิโอเลือกที่จะปฏิเสธ เพราะมันมากกว่าที่ตกลง แต่สุดท้ายดาเนียลก็เกลี้ยกล่อมจนเขายอมรับไว้ เพราะนึกได้ว่าการปฏิเสธโอกาสทำให้อิซาเบลทิ้งเขาไป แต่หลังจากนั้นไม่นานอันโตนิโอก็ได้รับข่าวร้ายว่าแม่ของเขาเสียชีวิตลง เพราะหัวใจวาย สัปดาห์ต่อมาเบนนี่ได้เปิดจุดรับจอดรถใหม่ โดยให้อันโตนิโอเป็นผู้จัดการ ระหว่างที่เขากำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน รูดี้ก็บอกว่าโอลิเวียอยู่ที่สตูดิโอ เขาจึงรีบไปที่นั่นทันที เพื่อจะเตือนเธอว่าอย่าคุยกับวินเซนต์อีก หลังจากเขาไปที่ร้านของอันโตนิโอและทำกิริยาไม่ดีใส่ โอลิเวียจึงบอกว่าเธอเลิกกับเขาแล้ว ขณะเดียวกันวินเซนต์ก็พักผ่อนอยู่กับภรรยาที่ริมสระน้ำ แต่ขณะที่เขาไปเติมเครื่องดื่มให้ แคทเธอรีนก็แอบหยิบโทรศัพท์ของเขามาทำอะไรบางอย่าง ในคืนนั้นเอง วินเซนต์ก็เปิดประตูโรงแรมขึ้น เพราะคิดว่าโอลิเวียจะมาหา แต่กลับพบว่าเป็นอันโตนิโอที่ปลอมตัวมาเพื่อให้เขาเซ็นใบหย่าพร้อมยื่นโทรศัพท์ให้เขาคุยกับแคทเธอรีน แคทเธอรีนบอกว่าเธอรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว และจะขอหย่าพร้อมนำบริษัทของพ่อเธอคืน ขณะนั้นโอลิเวียก็ฟังอยู่ด้วย จากนั้นอันโตนิโอก็ออกจากห้องของวินเซนต์ราวกับผู้ชนะ โดยที่ลานจอดรถโอลิเวียได้ขอโทษแคทเธอรีนที่แอบคบกับวินเซนต์ แต่แคทเธอรีนก็ให้อภัย เพราะจริงๆแล้ว เธอเคยโดนเขาหลอกตอนที่ยังอยู่กับภรรยาคนแรกเหมือนกัน พร้อมทั้งขอบคุณอันโตนิโอที่ช่วยเหลือและพร้อมให้ทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาจึงนึกอะไรขึ้นมาได้ ในขณะที่นาตาลีกำลังกล่าวเกี่ยวกับพื้นที่ตึกที่กำลังจะถูกกว้านซื้อ เธอก็ได้รับข่าวดีว่านักพัฒนาตัดสินใจยกเลิกโครงการทั้งหมดไปแล้ว หลังจากได้รับข่าวดีของเพื่อนบ้าน อันโตนิโอก็ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว และรับคุณคิมเข้ามาเป็นคนในครอบครัวด้วย ส่วนวินเซนต์ก็ถูกจับกุมจากเรื่องที่เขาถือครองที่ดินนอกชายฝั่ง ทางด้านอันโตนิโอและโอลิเวียนั้นก็ยังคงพบปะในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันต่อไป และเรื่องราวของ The Valet ปี 2022 ก็จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ